เฮ้ยแวนใจเย็น
An ally has been defeated.
แวนแวนหายไปแล้วแวนหาย กันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวอีกคนนึงกับใครอ่ะอ่ะน้องเบคมาแล้วโอเค จัดไปน้อง นะ มา <laughs> มารอบแก้ตัวนะล็อกเกอร์บายไม่เข้ามานะเป็นวลินทร์เข้ามาแทนนะแล้วก็ แต่มาเรียเมื่อกี้เซตไฟสวยงามมากนะเออมา เซตสวยมาก เอ้ยพี่ป่าเหรอแน่ใจนะน้อง <laughs> ได้เลยได้เลยจังหวะโยนใช่ไหม ตัวไหนป่าได้บ้างอ่ะ ก็นะ โทรุเม็ดส้มมันต้องมาแน่เลย กันนะอืมอืม พี่เล่นตัวอะไรไม่ค่อยเป็นด้วยดิ พี่พี่ว่าพี่ว่าเซเว่นน่าจะเล่นนาคอสปิดท้ายนะ ซิกแซกอ่ะ อ่ะชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ได้ข่าวว่าบัฟมานะตัวนี้ <laughs> ให้พี่เล่นให้พี่เล่นป่าตาปิดท้ายเนี่ยนะ นี่มันคือการโยนเกมเลยนะเนี่ยนะ เอ้ยโทรุเล่น ซีฟี่เหรอซีฟี่นะ ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเคแล้วเหรอ เบคเล่น เล่นแวนนะครับ เมเปิลเล่นยูเอนะแล้วก็เวเลสของน้องเบลนะโอ้เขาจะมานะชนะแล้วพี่บอยป่า แน่จริงเอาคลิปนี้ลงสิ <laughs> เออเออเอ้ยน้องๆฝั่งพี่น้องอาร์ตน้องวลินทร์น้องภาษาจีนน้องเซเว่น
ยินดีต้อนรับสู่ rov
พี่จะตั้งใจเล่นนะ พี่ฝากน้องๆด้วยนะ <laughs> พี่ฝากน้องๆด้วยนะ พี่ป่าด้วยนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ช่วงนี้หนูชอบเล่นทาจีเออ ได้เวลาเอาคืนแต่ไม่ได้ลงคลิปนะ <laughs> ทีมนั้นเหมือนเจอหกสี่เออ แล้วพี่ก็เล่นไม่ค่อยเป็นด้วยนะด้วงอ่ะพี่บอกไว้ก่อนเลยนะ น้องฝั่งพี่ช็อกแน่ <laughs> ช็อกแน่ ช็อกแน่บอกเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดูดิ เล่นจอยด้วยนะ <laughs> เอ้ย เอาวะเอาวะ เฮ้ย เปิ้ล
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
ยำกระหม่อมครับยำกระหม่อมครับ ยำกระหม่อม เฮ้ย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 เมเปิลมาว่ะ เมเปิลมา เปิลมาว่ะ เมเปิลมาว่ะเฮ้ยพี่ได้ assist ก็ยังดีไม่เป็นไร เออไป เฮ้ยระวังระวังโทรุ เฮ้ยฟอร์เรนไหวไหมฟอร์เรนโอ้ยฟอร์เรน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาดิเอาดิยำกระหม่อมยำกระหม่อม ยำกระหม่อมเอามันเอามัน ยำกระหม่อมยำกระหม่อมยำกระหม่อม ยำกระหม่อม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยมันมาเอาบูพี่ สวย สวยที่มันเออบังอาจ บังอาจมาแย่งคลิป สวย ยำกระหม่อมยำกระหม่อม เอ้ย เอามัน <laughs> ว่าพี่ปล่อยแมลงกัดน้องเบลนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เออ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
สวยน้องอาร์ตจัดไปเหลาป้อม <laughs> โดนย่ำกระหม่อมเข้าไปครับเออเมเปิลยังไม่โดนเดี๋ยวก่อน เมเปิลเดี๋ยวพี่มาแล้วน้อง นะ เฮ้ยน้องเบลทำไมเงียบวะใจคอไม่ดีเลยวะเอ้ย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 อาร์ตอาร์ตระวัง เบล เบล ขอพี่ย่ำกระหม่อมหน่อยน้องเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันหลอกพี่อ่ะใจร้ายเด็กๆพวกเนี้ย <laughs> เอ้ยเว้ยเว้ยโทรุโทรุโดนกระสุนรุนแรงมากเออ สวยครับ น้องภาษาจีนน้องชื่ออะไรน้องบอกพี่หน่อยดินะ <laughs> ไอ้หนุ่มน้อยบอกพี่หน่อยพี่อยากรู้จักชื่อน้องมากเลยเนี่ย <laughs> พิมพ์มาก็ได้ นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น เบล
ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs> ดูดูมัน ดูมันจะเอาบูซะหน่อย
ศัตรูกำลังขโมยบัฟฟ้า
เบลเบลอ่ะ
Double kill.
เอ้ย เอ้ยเมเปิลมันเอาเรื่องว่ะเมเปิล
Your team has destroyed
สวย เมเปิลโดนบูลลี่เบาจัด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เบาจัดไปแล้วเบาจัดเบาจัด เฮ้ยตานี้พี่ก็ไม่ขี้เหร่ด้วยเดี๋ยวน้องภาษาจีนน้องชื่ออะไรน้องน้องพิมพ์มาบอกพี่หน่อยสิจ๊ะ พิมพ์มาบอกพี่หน่อย <laughs> นี่บอกผมชื่อบุรุษนิรนามครับ ไหวครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ดีแล้วออกทัน น้องภาษาจีนสวยงามมาก
Double kill.
พี่เข้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย กระป๋องกระป๋อง
Shut down.
เดี๋ยวดิเอาดิบินนะบินย่ำหน้านะย่ำหน้านะหน้าแตกเลยนะ เอ้ย <laughs> เรนทอยบอกพี่บอยไม่ช่วยผมเลย อะไรพี่บอยไม่เอ้ยสวย
Defeated.
น้องอาร์ต ได้เวลาย่ำกระหม่อมครับ
Dragon and Slayer.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Bloodbath. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคเดี๋ยวพี่ดันคลิปให้ก่อนนะ
An enemy has been defeated.
สวยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยสงสัยจะได้คลิปนึงแล้วเนี่ยสงสัยสงสัยจะได้คลิปว่าเฮ้ยฟอร์เรนมันโหดจังวะ
Ally has been defeated.
เอ้ยพี่ยังไม่แรงพออ่ะเอาน้องเบลไม่ลงอ่ะ
Defeated.
แบบช็อตเดียวไม่แตกอ่ะ เออน้องวลินทร์สวยมากเซตไฟสวยมากน้องวลินทร์สวยงามมากน้อง น้องอาร์ตน้องอาร์ตครับ <laughs> ตั้งป้อมยิงครับ เอ้ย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 สิบเจ็ดแปดโอ้โหขาดมากเลยห่างมากเลยอ่ะ เอ้ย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 โดนฉีดโอ้วลินทร์ฉีดครับฉีดโอ้โหเกือบแตก นะพี่ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลยนะคิวไปสองตัวเอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อีอีเดี๋ยวแอบก่อน <laughs> อยู่ไหน มาแล้วล่ะจ๊ะน้อง มาแล้วล่ะจ๊ะน้อง <laughs> มาแล้วล่ะจ๊ะน้อง ตายแล้วตายแล้ว
An ally has been defeated. Dominating.
ตกใจไหมแวน อืม มันว่ะ
Legendary!
มันมาก
An ally has been defeated.
เอ้ย บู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  เอ้ยเอ้ยโดนผลักอ่ะ <laughs> ทำไมมันผลักอ่ะ หนีก่อนเลยครับตัวจะแตกแล้วครับ เกือบแตกครับ
An enemy has been defeated.
สวย <laughs> แก่เล่นตัวไหนวะ อ้าวแก่ไม่ได้มาเล่นเหรอ ว้าตายแล้ว
Legendary!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราอ่ะ หาพี่หาเราไม่เจออ่ะ แก่ แอบไปหนีไหนมา แอบไปไหนมาครับ โอ้แล้วดูดู เฮ้ย ทำไมน้องๆเงียบกันจังเลยวะ ทำไมมันเครียดหรือมันอะไรกันจ๊ะ <laughs> ไหนบอกพี่สิ <laughs> ไหนบอกพี่หน่อยสิ อาการเป็นยังไง อือ <laughs> เฮ้ยทำไมน้องๆในไลฟ์มันเงียบจังวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย นะ อยากกลับไปแรงละ จะร้องไห้ เฮ้ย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  ก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
โอ้โห <coughs>
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ย โอ้โห พี่เข้าไป
You have been defeated.
<laughs> พี่เข้าไปสวนกับโทรู้อ่ะ อือหือ โอ้โห เอาแล้ว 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 ฟอร์เรน ฟอร์เรน ความหวังอยู่ที่น้องแล้ว ฟอร์เรนอุ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โทรู้มันซอยยับเลยอ่ะ
Tower has been destroyed.
ขอเล่นทุกตา ได้เลยพรุ่งนี้นะ <laughs> นะ พรุ่งนี้นะ ตานี้พี่ตาพี่ปิดไลฟ์แล้ว เอ้ย ฟอร์เรนครับ ฟอร์เรน ตึงมากครับ ตึงครับ โจ๊บจ้าบ อื้อหือ ยังยื้อยื้อได้อยู่ครับ
Has been destroyed.
เฮ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย เมเปิลเริ่มแรง เมเปิลเริ่มแรง แต่ด้วงเรานี่ยังไง ด้วงเรานี่ยังไงครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อุ้ยโอ้โหน้องวลินทร์สวย
Enemy has been defeated.
อืม สวย เซเว่น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เซเว่น
Destroyed.
โอ้ยเซเว่นฟิกเข้าไปหาครับโอ้โหอีกทีเดียวน้อง
กลับไปกันบ้านก่อน
อืมเซเว่นบอกปล่อยไปก่อน <laughs> โอ้ยพี่ตายห้าแล้วว่ะนะพี่ตายห้าตัวแล้วพี่เขินจังเลยเนี่ยทีแรกมาดีมากเลยนะเฮ้ยลิมูรุแข็งมากเลยนะมีอีกชิ้นแล้วเนี่ยเฮ้ยกำลังขึ้นชิ้นที่สามนะมีสร้อยเลือดแล้วด้วยเฮ้ยฟอร์เรนจัดมันไม่มาเฮ้ยโอ้โหตรงกลางโอ้โหฟอร์เรนตัดกลับมาครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปูปูมันเอาอ่ะปูปูมันเอาอ่ะดอกไม่โดน <laughs> เอาแล้วเอาแล้วดอกไม่โดนครับดอกไม่โดนก็เตรียมตัวครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคดีพลิกว่ะโอ้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy dominating. Shut down.
Nice assist.